ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวนำ FC มาชม รีวิวรถไถตัวนี้เป็นค่ายจอนเดียร์นะครับตัวใหญ่นะครับ105แรงม้าครับ 6100B นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะพิเศษ อีกกว่าทุกคลิปเพราะว่า คลิปนี้จะลดราคานะครับสำหรับรถไถคันนี้นะครับ 6100B คันนี้นะครับเจ้าจอนเดียร์105แรงตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับผม รถมากแค่ไหนครับคลิปนี้รับส่วนลดไปทันที 50,000 บาทครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลดแบบกระจายขาดทุนกันไปเลยครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นรถไถจอนเดียร์รุ่น 6100B 105 แรงนะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝาก FC กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ FC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางเราได้นำเสนอหรืออัปเดตลงไปนะครับซึ่งร้านเคียนนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเบอร์โทร 0892832911 ครับผม เดี๋ยวมาดูครับจอนเดียร์105แรงนะครับตัวนี้ เป็นรถสภาพเดิมครับสีเดิมนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้งานปกตินะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับเดี๋ยวมาดูครับยางหน้าสภาพยังเต็มดีนะครับยางหน้าดอกเต็ม ใบดันพวกบูชสลักอะไรก็กลมดีครับซีลกระบอกไม่มีรั่วครับนะครับ คานหน้าก็แห้งดีครับผมนะครับจอนเดียร์ สีตัวนี้น่าจะเป็นสีเดิมนะครับเครื่องแห้งดีครับปั๊มโซล่าต่างๆแห้งดี นะครับตัวนี้ เบาะอาจจะเปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นเบาะโซฟาเลยนะครับอาจจะนั่งสบายนะครับ หลังคาเดิมนะครับยางหลังใช้ได้ครับดอกยังเหลือ นะครับมีเวทถ่วงล้อให้นะครับ ระบบไฟท้ายไฟสปอตไลท์หลังครบครับไฟท้ายไฟสปอตไลท์หลังท้ายแห้งดีครับนะครับ สีเดิมนะครับแห้งดี ซีลล้อหลังซ้ายขวา แห้งดีนะครับยางฝั่งนั้น สภาพใช้ได้แต่ฝั่งนี้ดอกสูงครับยางหลังนะครับฝั่งนี้ดอกสภาพสูงดูท้ายครับสีเดิมๆแห้งๆครับPTO ก็มีเยิ้มนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็แห้งดีถือว่าแห้งดีครับ เวทถ่วงล้อหลัง นะครับยางฝั่งนี้ดอกเต็มดีครับยางหลัง จอนเดียร์เป็น2เพลาใหญ่นะครับ2เพลาใช้งานปกติครับเรื่องของระบบ 4 wheel นะครับ เครื่องก็แห้งดีครับ นะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกต่างๆ ใช้งานปกติครับยางหน้ายังใหม่นะครับ ดอกสีดอกสูงดอกเต็ม พิเศษคลิปนี้ลดทันที 50,000 บาทครับสำหรับคันนี้ รับส่วนลดจุกๆไปเลย 50,000 บาททันทีนะครับ จากเดิมราคาอยู่ที่นะครับ699,000 บาทครับ 699,000 บาทไม่ขายครับคลิปนี้ลดกระหน่ำ summer sale กันไปเลย ลด 50,000 บาททันทีครับ FC ท่านใดสนใจราคาจะคงเหลืออยู่ที่ 649,000 บาทครับ 649,000 บาท จะได้อุปกรณ์ใบดันหน้ากับผานหลังนะครับ ผานก็มีผานบุกเบิกกับผานพรวนให้เลือกเอานะครับ ผานเลือกได้นะครับ 1 ชิ้น เล่มทะเบียนไปพร้อมครับ 6100B นะครับ 4 สูบครับรุ่นนี้นะครับ 4 สูบแล้วก็เล่มทะเบียนไปพร้อมนะครับ4 สูบแล้วก็มีเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบพร้อมเลยนะครับ105 แรงม้าครับในเล่มระบุ 105 แรงม้า เล่มทะเบียนไปพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ราคานี้ลดไป 50,000 บาทครับ เหลือ 649,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอยังแถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกด้วยนะครับผม FC ท่านใดสนใจที่กำลังมองหารถใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไถงานแปรหรืองานปลูกนะครับตัวนี้เลยครับ รถใหญ่กำลังเหลือๆครับจอนเดียร์ 6100B นะครับ จัดโปรพิเศษลดทันที 50,000 บาท เหลือ 649,000 บาท ใบดันผานหลังแถมส่งฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรก FC ท่านใดสนใจก็สอบถามมาเบอร์ 0892832911 ครับ 0892832911 นะครับ ช่วงนี้มีแต่รถราคาถูกๆนะครับ จัดกันไปเลย หรือจะเป็นเพลาเดียวตัวนี้ก็แค่ 189,000 บาทครับ 189,000 บาท ใบดันผานหลังนะครับจอนเดียร์ 65310 นะครับ 50 แรง เป็นตัวเพลาเดียวนะครับ 5310หรือจะเป็นฟอร์ด5068 ตัวนี้ 189,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเจ้า 6100B ไว้ 1 รายการนะครับ รับส่วนลดทันที 50,000 บาทครับผมสำหรับท่านที่โทรก็ใช้เบอร์โทร 0892832911 หรือจะ add ไลน์ตามเบอร์ที่แจ้งก็ได้นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากรถไถใหญ่ ๆ ไว้ 1 รายการนะครับ รับส่วนลดจุกๆ ครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ